ไป ด้วยความคิด เมื่อไหร่ จะถึง ยี่สิบว่าลองดูดิ เท่าไหร่อ่ะนั่นน่ะนะ เอาดาบดิ อืมเอาดาบละเอาดาบเอา เอาดาบ เอาดาบมาดิ โอ้ยทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ ดีๆอ่ะ จะแวบจะแวบจะแวบ จะแวบ ไม่เหล็กเหลือก้อนเดียว ที่สุดฉันมันจะได้ทิ้ง แต่มันไม่ไว้ได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยเข้าใจ ถ้าคนที่เชื่อในความหวัง จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป ถ้าคนที่เชื่อในความหวัง เชื่อในความต้องเดิน ต่อไป Yeah ทำไมวันนี้ดูแรงมันร้อนเคยเท่านั้น ทำไมวันนี้ ก็ยัง เข้าใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิด หรือถูกหรือผิด ว่าฉันเองหลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความอุ้ยหกสี่เลยเหรอ วัน จะลุกคลุกคลาน ในที่สุดก็จะได้เห็น จะได้น้อยได้จะ เออไหน แกะ ไม่แกะอะไรหรอตอนนี้ ครั้งหนึ่งเคยเข้าใจ จำในฟินสติล เออ เดี๋ยวฟินแอนด์สติลชเวบ เอาฟินไปดิ อู้อ๋อลืมลืม Special item ทำไมวันนี้ดูแรงมันร้อนเหมือนคำเท่านั้น เท่านั้นให้ก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือว่าจะถูกหรือผิด เพราะฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ ฝันความฝันจะลุกคุก นเท่าไหร่ที่สุดความหวังจะได้ถึง จะได้น้อยได้จะ ครั้งหนึ่งเคยเข้าใจ หากคนที่เชื่อในความหวัง แต่จะเหนื่อย ก็ยังต้องเดิน ต่อไป แค่คนที่เชื่อในความหวังจะเหน็ดจะเหนื่อยให้ความต้องเดิน ต่อ ไป ถ้าคนที่เชื่อในความหวัง เหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป ทำไมวันนี้เราแรงมันร้อนเกินคำเท่านั้น ที่สั่งให้ฉัน ยากเย็น ทำไมวันนี้เราแรงมันร้อนตามคำ เยอะต่อวัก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  ในในก็สอง เวฟยี่สิบสี่แล้ว เอาอาหาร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  หมดไปโคตรเร็ว ว่าฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามความ ฝันความฝันจะลุกลุกลานเท่าไรที่สุดความฝันจะได้ถึงที่สุดความฝันจะได้ถึง แม่รู้เปล่าออนเล่าเรื่องที่ แม่จะซื้อธนูให้เรา
แล้วให้ใครฟัง
ต้นกล้า
เหรอ
เพื่อนรักออสอยู่แล้ว
อ๋อแล้วต้นกล้าว่าไง
โอ้ ต้นกล้าอึ้งเหรอโอ้ ธนูของปลอมหรือของจริง
แต่มีเงื่อนไขว่าไง
สอบให้เสร็จก่อนออสก็ออสก็บอกไป สอบให้เสร็จก่อน โอ้จะถึงกลางแล้ว ทำไมวันนี้ดูแรงมันร้อน คำเท่านั้น เอ้า สีเขียวตายคุณอยากรู้ไหมคะว่า เออนั่นเกาะเพชรเหรอดาบเหล็กด้วยไม่กล้าไปเลยอ่ะ อืมทำกล้าน่ะกล้าน่ะอีวิว อีวิวเกมเมอร์แต่เห็นเป็น ฮันเตอร์ใช่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นรีปเปอร์ โอ้ยโอ้ยไม่กล้าเลยอ่ะ เฮ้ย มันเห็นข้างๆไหมครับเนี่ยข้อความก็เกมจะจบภายในสิบสามนาที ถูกฆ่าแล้วเหรอ สีแดงถูกฆ่าโดยสีส้ม จะเหน็ดจะเหนื่อยเงี้ เงี้ ดับเหล็กอะดับเหล็กเท่าไหร่ดับเหล็กเท่าไหร่ดับเหล็กดับเหล็ก ดับเหล็กเหล็กสามอันต้องการเหล็กแค่เดียว เอ้ยพอดีเลยจะได้ดาบเหล็กแล้วเย้ ได้ดาบเหล็กแล้ว โหแต่เขามีทั้งจุดกรอบเลยนะโคตรจะรวยเอาเอาเหล็กเจ็ดอันไม่บอกไอ้เสื้อเสื้อโซ่ใครวะ ว้าว ลุกคลุกคลานเท่าไรที่สุดมันจะได้ มันจะได้ถึงได้จนจำว่าครั้งหนึ่งเคยเข้าใจ ถ้าคนที่เชื่อในความหวัง จะเหนื่อยยังต้องเดิน ต่อไป แค่คนที่เชื่อในเอาเฮ้ยล็อกหมดล็อกหมด ความฝัน จะคุกคานเท่าไหร่ จะได้ไหม เอาเฮ้ย เฮ้ยจะให้ก่อนนี้ ไม่ก่อนเนี่ยฮะ จะรุกคุก เท่าไหร่สุด เฮ้ยเตียงใครแตกบ้างเตียงเจอจบ โอ้ยโอ้ยชเวบชเวบ แต่เซิร์ฟนี้ไม่มี แกะ เออ เอาดาบเหล็กหรือว่าดาบอะไรเดียว ต้องการเหล็กเยอะๆ เฮ้ยเหล็กปั๊มปั๊มเหล็ก เฮ้ยนี่ก็มาเรื่อยๆแต่เหล็กละ ต้องการเหล็กอ้าต้องการเหล็ก ว้าแย่จังเลยอ่ะ กลัวตายอ่ะไม่กล้าเอาเฮ้ย เดี๋ยวไปเอาผ้าแล้วเหรอ ระหว่างรอได้ปะ ปั๊มอิฐเหรอ ทำไมวันนี้ไม่จะร้องเพลงทำไม ชอบร้องเพลงจังเลยเนาะ โอ้โหเสมอ เสมอกันเลยอะดูใต้ล่าง สีแดงสีม่วงสีส้มสีเขียวสีเขียว เออ ว่าเขา ชุบกระโดดกระโดดนี่กระโดดเป็นท่าเลยกระโดดท่า แล้วอิฐมันก็จะขึ้นจังเลยเนอะเหล็กไม่ขึ้นสักก้อนหนึ่ง พูดเลยว่าเหล็กไม่ขึ้น เหล็กไม่ขึ้น เหล็กไม่ขึ้น ลืมบล็อกบล็อก I want to add the block เอาบล็อกอย่างเดียวเลยย่า มีสองชุดเลยเหรอ หกสิบสี่หกสิบสี่
กลับบ้านเราแล้วเหรอ อยู่ตรง สะพานข้ามคลองเนี้ย
ไม่ต้องไปฟังอะไรนะครับแม่เขาคุยกับ
โทรมาตอนไหนอ่ะอ๋อคงนานแล้วมั้ง
พ่อผมนะครับ นึงนะผมปิดเสียง เออ บล็อก
ถึงหน้าบ่อนแล้ว ที่ที่จะ กลับมาเร็วเกินไปใช่ไหม <laughs> โอ้ร้านกาแฟดีครับเปิดด้วยเว้ย โอ้ ร้านค้ามีขโมยมอเตอร์ไซค์ เขามีงานอะไรวะ โอ้แม่ค้าแม่ขาย มีแต่ของกิน อ๋อมีเสื้อผ้าด้วย ยังไม่ถึงเลยเพิ่งจะถึงตลาดนัด ชมตลาดนัดอยู่ มีรถ
แล้วไปถึงบ้านกี่โมงอ่ะ
สองทุ่มสิบห้ายี่สิบสองทุ่มยี่สิบ
ทางไม่มีอ่ะ
ก็ต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ทางบนเต็มหมดแล้ว ไม่รู้ขวามีหรือเปล่าแต่รถก็เต็ม
เราต้องรออย่างนั้นแหละ
นี่นี่นี่
ไปอีกนานเลยกว่าจะเก็บเสร็จ
ใหญ่
โอ้โห ตึกก็ตึมเลยจอดกันยาวเลย
อ๋อ แถวยาวเลย
เอาตายแล้วเหรอ
เออสงสัยได้ขึ้นไปจอด
บ๊ายบาย